สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube แล้วก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะ มื้อนี้นะคะมีรถเก๋งเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.6G โฉมปี 18 ราคาตั้งขายเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่แสนต้นๆนะคะ ลูกค้าเนาะ รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหารถเก๋งผ่อนสบายไว้ใช้งานนะคะ มื้อนี้แวะชมคลิปกันก่อนนะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวแคทพาไปเบิ่งด้านในนะคะ แล้วก็สภาพโครงสร้างนะคะ การันตีวารันตีนะคะ รถสวยเดิมแท้แน่นอน รถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ ด้านหน้าสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ ลูกค้า สภาพสวยเดิมนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นรถยอดนิยมขายดีที่สุดเลยนะคะ ลูกค้า สภาพด้านหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ โครเมียมสองชั้นแบบนี้นะคะ นี่ ช่องลมนะคะบ่มีแตกบ่มีหักค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ การันตีวารันตีค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลยค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สียอดนิยมเลยค่ะ สีที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินนี่แหละค่ะ ลูกค้า สภาพสวยๆนะคะ สีสม่ำเสมอ สีเดิมๆจากโรงงาน พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อมาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 มาเบิ่งในส่วนของแม็กค่ะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นแม็กทูโทนปัดเงานะคะ แม็กเดิมๆค่ะ สเปคโรงงานนะคะ ได้เป็นยางปี 22 ค่ะ ยางปี 22 นะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวๆเช่นกันนะคะ สภาพสีนะคะ สวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะ สภาพสวยเดิมๆจากโรงงานค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้าเนาะ เป็นแบบสมาร์ทคีย์เลสนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ล็อกรถส่ำนั้นนะคะ มือตึ๊บๆนะคะ ล็อกรถง่ายๆค่ะ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ ลูกค้าเนาะ กระจกทุกบานนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของภายในค่ะ ภายในนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลยค่ะ เบาะนะคะบ่ช้ำเลย เบาะบ่ขาดนะคะ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะบ่มีขาดเลย เบาะเป็นแบบสีเบจนะคะ ลูกค้าเนาะ เอิ้นง่ายๆกับสีครีมนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ภายในนะคะ อัลติสขึ้นชื่อนะคะ ลูกค้า ขึ้นชื่อเลย ภายในกว้างขวางนะคะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้า Toyota Corolla Altis นะคะ เซอร์วิสต่างๆนะคะ หรือว่าอะไหล่สิ้นเปลืองเนาะ แบบหาง่ายนะคะ ลูกค้า อ่ะ มาเบิ่งบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แอร์เย็น เพลงเพราะพู้นแล้วนะคะ หน้าเรือนไมล์ค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ไมล์อยู่ที่ 130,185 กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลื่อนหาเพลง นี่น่าสะดวกสบายนะคะโตโยต้าโคลานติด ภายในกว้างขวางค่ะพวงมาลัยสภาพสวยๆนะคะขับขี่ไปนะคะลูกค้าบ่มีหลุดนะคะลูกค้ารถทุกคันนะคะการันตีวารันตีค่ะ มึงเลยค่ะในส่วนของคอนโซลนะคะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีคราบกาวนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีคราบกาวนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน ช่องแอร์ค่ะบ่แตกบ่หักนะคะ ฟัง FM AM ได้นะคะ นี่ FM AM ได้นะคะลูกค้าเนาะได้เป็นแอร์บิทนะคะลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แค่จะบอกนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเกียร์คันบันไดสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะกุญแจนะคะ นี่นะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะสะดวกสบายเลย เกะนะคะ ใส่สัมภาระสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้เด้อ ที่บังแดดค่ะ สภาพสวยๆนะคะ กระจกนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ ระบบไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะ การันตีวารันตีค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน โทรเข้ามาหาแคทค่ะ แล้วก็นะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ อยากได้รายละเอียดใดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแคทจัดให้ค่ะ แผงประตูค่ะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้า รถสวยคุณภาพเกรดเอสามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำนันค่ะหัวน็อตค่ะบ่มีการแกะกันไขนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่โครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะนั่งสะดวกสบายนะคะ มามึงค่ะเบาะด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆค่ะลูกค้าเบาะบ่แตกบ่หักนะคะบ่มีช้ำเลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ มีที่ชาร์จแบตนะคะลูกค้าเนาะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะแผงประตูทุกอย่างนะคะ สวยเดิมจากโรงงาน สเปคโรงงานเหมือนเลยนะคะลูกค้าบ่มีดัดแปลง หรือว่าย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟท้ายค่ะ สภาพสวยๆค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยจัดเลย บ่ว่าสิเป็นในส่วนของอักษรนะคะ หรือว่ารุ่นเกรดต่างๆนะเกรดรุ่นพนะรุ่นเกรดเกรดรุ่นต่างๆนะคะ สภาพสวยๆค่ะลูกค้าโครเมียมนะคะ สวยจัดเลยนะคะโตโยต้าโคลานติดนะคะขึ้นซื้อเลยค่ะ รถที่ขายดีที่สุดนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ แน่นๆเลยค่ะลูกค้าทนทานนะคะ อุปกรณ์นะคะ ยางอะไหล่นะคะ ทุกอย่างครบนะคะรอยซีลต่างๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆเนียนๆสวยๆแบบนี้ค่ะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างค่ะ ลูกค้าซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ มีเอกสารนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ เล่มบ่ชำรุดสูญหายนะคะ ลูกค้า สภาพด้านหลังนะคะ หัวน็อตสวยๆค่ะบ่มีการแกะการขาย รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เอามาล็อกรถกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแคทเปิดเอกสารเปิด PO นะคะ ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะบ่เป็นหยังค่ะ มีบริการนะคะรถสไลด์นะคะส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดี จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันปีใหม่นะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ ไปผ่อนอีกทีปี 67 เลยนะคะลูกค้าสภาพสีสวยเลย ภายในนะคะของผู้โดยสารสะอาดสะอ้านแผงประตูบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากแวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถจริงนะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ อยู่จังหวัดกทมค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องนะคะบ่สะดวกมาเบิ่งรถเองค่ะบ่เป็นหยังค่ะ วิดีโอเบิ่งรถกับเซลแคทได้ค่ะลูกค้า แอดไลน์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ลูกค้าเดิมๆค่ะ หัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการขาย ตัวเพจนะคะ หรือว่าแผ่นเพจนะคะ แสดงเลขเครื่องเลขถังชัดเจนค่ะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตสวยๆนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆทำงานอาชีพใดนะคะอย่าฟ้าวตัดสินใจเจ้าของนะคะโทรเข้ามาปรึกษาเซลแคทกันก่อนนะคะลูกค้าบ่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตนะคะ ก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลูกค้าเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องและก็โครงสร้างนะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องค่ะ มาเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G โฉมปี 18 มาในราคาเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 120 กว่าแรงม้านะคะลูกค้าเนาะ ฝาครอบเครื่องนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะดำๆเงาๆงามๆเลยนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะพ่อแม่พี่น้องเติมน้ำมันเบนซินนะคะห้องเครื่องสภาพสวยๆค่ะ ตัวเบรก ABS นะคะ ทุกอย่างนะคะครบๆค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะเดิมๆค่ะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถไปนะคะ ตรวจสอบพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ลูกค้านำหลักฐานเข้ามาค่ะลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้าเบิ่งรถบ่เป็นนะคะบ่ต้องห่วงค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าพาช่างมาเบิ่งรถได้เลยนะคะ ลูกค้าทดลองขับรถได้เลยค่ะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลในส่วนของเหลวต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าน้ำมันเครื่องนะคะ แคทดูแลให้นะคะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างค่ะ เบิ่งเลยค่ะลูกค้ารถบ่มีชนหนักแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานค่ะ สติกเกอร์ทุกอย่างครบๆนะคะ สติกเกอร์มอก. ข้อควรระวังนะคะ หรือว่ายางกระแทกค่ะกับสภาพสวยๆค่ะ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนค่ะ รถบ่มีชนหนักแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีฝากระโปรงเดิมต้องมีตราปั๊มโตโยต้าค่ะ แผ่นกันความร้อนค่ะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะบ่มีขาดบ่มีชำรุดนะคะ เจ้าตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีประวัติดีนะคะ จัดเต็มค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ออกรถ0 บาทไปเลยค่ะบ่ต้องถือเงินเข้ามานะคะสำหรับพี่ๆนะคะท่านใดนะอยากได้รถไว้ใช้งานเลยค่ะสำหรับพี่ๆเครดิตดีนะคะนั่งถ่าเลยค่ะนำเอกสารเข้ามาค่ะ รออนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะขับฟรีไปอีกค่ะ 90 วันต้อนรับปีใหม่นะคะเซฟเงินเซฟทองเมือบ้านเมือซองกันนะคะสิปีใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่ทันได้ได้รถเมือบ้านนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทเลยค่ะที่เบอร์ 0952815139 สำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะ สุผู้สุคนทาง YouTube นะคะ แล้วก็พี่ๆ FC ทุกท่านนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ